ฉิวฉิวน้อย เจ้าขโมยสิ่งนี้มาทำไม ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีออร่าเลยด้วยซ้ำ ฉิวฉิวน้อย เจ้าต้องการจะสื่ออะไรกันแน่นะ แกหมายถึงให้หยดเลือดลงไปในแผ่นนี้งั้นเหรอ งั้นขอลองดูหน่อยแล้วกัน เอ๋ นี่นี่มัน มังกรคำราม เอ๊ะ นั่นมันเสียงอะไรกันน่ะ นี่มันสมบัติจิตวิญญาณ ตราประทับมังกรกลืนได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว ตราประทับมังกรกลืนคืออะไรงั้นหรือ ไปดูกันเถอะ นี่มันการกลับชาติมาเกิด พวกเจ้ายืนอยู่ข้างนอกอย่าให้ใครเข้ามาได้ล่ะ เฟิงห่าว เจ้าไม่เป็นอะไรใช่ไหมนนี่มัน ดูใบหน้าของฉิวฉิวน้อยนั่นสิ เขาช่างภูมิใจในตัวเองเหลือเกิน ตราประทับมังกรแห่งท้องฟ้า นี่มันตราประทับมังกรแห่งท้องฟ้า น้องชายเจ้าให้พวกเราดูหน่อยได้ไหมว่าข้างในนั้นมันเป็นสมบัติชนิดใดกัน จะคิดตังค่าบัตรผ่านก็ได้อะจ่าย ผนึกมังกรกลืนนี่มันคืออะไรกัน ทำไมข้าไม่เคยเห็นได้ยินมาก่อนเลย ข้าก็ไม่สามารถอธิบายได้ทั้งหมดเหมือนกัน เจ้าเพียงแค่ต้องรู้ว่าผนึกมังกรกลืนกินนี้สามารถควบคุมได้แค่เฟิงห่าวเท่านั้น อย่าปล่อยให้คนข้างนอกนั้น หรือแม้แต่โลกภายนอกได้รู้ถึงเรื่องนี้เด็ดขาด มิเช่นนั้นแล้วเฟิงห่าวจะตกอยู่ในอันตราย ตราประทับมังกรกลืนนี่คงจะเกี่ยวข้องกับศิลปะการต่อสู้ที่แท้จริงแน่ ไม่เช่นนั้นแล้วจิวฉิวน้อยคงจะไม่เอามันกลับมา สิ่งนี้เรียกว่าการกลืนกินสวรรค์ เพราะมันสามารถกลืนกินพลังงานทุกรูปแบบระหว่างสวรรค์และโลกได้ ยิ่งสามารถกลืนกินพลังงานระหว่างสวรรค์และโลกได้มากเท่าไหร่ ก็จะสามารถแข็งแกร่งขึ้นได้มากเท่านั้น เจ้าหมายความว่ายังไง ตราประทับมังกรกลืนนี่สามารถเติบโตได้ด้วยตนเองงั้นหรือ ใช่แล้ว นั่นคือเรื่องจริง นี่มันผลึกมังกรแห่งนักรบจักรพรรดิ ข้ารู้สึกว่านี่ไม่ใช่นักรบจักรพรรดิ แต่มันมีเพียงความแข็งแกร่งของนักรบแห่งความตาย อย่างไรก็ตาม มันสามารถใช้พลังเพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้ตนเองได้ และบางทีในวันหนึ่งเขาอาจจะสามารถไปถึงระดับนักรบจักรพรรดิได้ เดี๋ยวเราก็จะได้รู้ว่ามันคืออะไรในภายหลังเอง แต่ตอนนี้ไม่ต้องสันนิษฐาน และก็ห้ามเผยแพร่มันออกไปสู่โลกภายนอกเด็ดขาด ไปกันเถอะ จริงๆ แล้วเจ้าคืออะไรกันแน่ บางทีหากวันหนึ่งมันขึ้นสู่ระดับสูงสุดแล้วล่ะก็ ข้าคงจะได้รู้คำตอบของมันเอง ข้าจะเก็บเจ้าไว้ข้างในก่อนแล้วกัน เอ๊ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกัน ผลึกมังกรสวรรค์มาแทนที่ตำแหน่งเดิมของดาบศักดิ์สิทธิ์งั้นหรือ
เดี๋ยวก็แปลว่าผลึก เดี๋ยวก็แปลว่าตราประทับ ให้ทุกคนเข้าใจว่ามันคืออันเดียวกันนะครับ ผมแปลเองผมก็งงเอง